ปลาครับคุณผู้ชมฮะทางด้านของหมอปลาพร้อมกับวันนี้ทางด้านเอาอย่างนี้ต้องบอกก่อนหมอปลาเนี่ยแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นคือจริงๆเนี่ยเขามีการนัดแนะกันทั้งทางด้านคุณไพวันคุณสมปองคือในฐานะที่เป็นพระเก่าไหนลองเปิดภาพขึ้นมาหน่อยนะฮะหลังจากนั้นทั้งสองท่านเนี่ยก็ให้หมอปลาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ขอขมานี่อันนี้ทางทิศไพวันนะฮะเดินทางไปถึงตั้งแต่ตอนเที่ยงสิบห้าไปที่บ้านหมอปลาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อจะเข้าสู่พิธีขอขมากับหลวงปู่แสงโดยมีการเตรียมพานดอกบัวพานธูปเทียนแพพานใบสีแล้วก็รูปของหลวงปู่แสง ในวันนี้การขอขมาเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะมีใครบ้าง แน่นอนที่สุดนี่ที่สมปอง
ก็มี ค่ะ
ก็จะมีทางด้านของหมอปลา
หมอปลา คุณน้ำฟ้า
มีคุณน้ำฟ้านะครับคุณผู้ชมฮะ
ทนายไพศาล
แล้วก็นอกจากนี้จะมีทนายไพศาล
ทนายไพศาล
มีทางด้านเบลขอบสนาม
โดขอบสนาม
เนี่ยนะฮะ
คุณกัน
อะไรนะ
คุณกันจอมพลังก็มา
อ่าคุณกันจอมพลังบุคคลที่สังคมเองอาจจะตั้งคำถามว่าในวันที่ไปปรากฏตัวเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นตัดภาพไปตอนที่พวกเขามานั่งรวมตัวเลยฮะ ในวันนี้การขอขมาเนี่ยคือถามว่าทำไมทางด้านหมอปลาไม่ไปจุดที่หลวงปู่ท่านอยู่เนื่องจากว่าก็เกรงว่าอาจจะมีกลุ่มคนเนี่ยไม่พอใจแล้วก็อาจจะมีการต่อต้านเกิดขึ้นก็ไม่อยากให้เกิดแรงประทะนี่คือวินาทีที่ทั้งหมดเที่ยง สี่สิบห้า ทิศไพวันนำทั้งห้าท่านครับผู้ชมฮะสวดบทนอบน้อมพระพุทธเจ้าตั้งนะโมสามจบ หลังจากนั้นก็ให้กล่าวคำขอขมาลาโทษกับสิ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินด้วยความประมาทในพระเถระด้วยความประมาทพลาดพลั้งไม่ว่าจะเป็นกายวาจาหรือใจมาหมดเลยนะฮะ ขอลองฟังเสียงที่พวกเขากราบขมาหลวงปู่แสงท่านหน่อยครับ
ด้วยความประมาทพลั้งพลาด
ด้วยความประมาทพลั้งพลาด
ไม่ว่าจะโดยกาย
ไม่ว่าจะโดยกาย
วาจา
วาจา
หรือใจ
หรือใจ
ความผิดพลาดอันใด
ความผิดพลาดอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้แสดงล่วงเกิน
ได้แสดงล่วงเกิน
ต่อองค์หลวงปู่แสง
ต่อองค์หลวงปู่แสง
ผู้เป็นพระมหาเถระ
ผู้เป็นพระมหาเถระ
ขอหลวงปู่แสง
ขอหลวงปู่แสง
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญ
ได้โปรดยกโทษ
ได้โปรดยกโทษ
ในความผิดล่วงเกิน
ในความผิดล่วงเกิน
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
แก่พวกข้าพเจ้า
แก่พวกข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
กราบเชิญครับ